โอเคครับ วันนี้ก็จะมาแจกปลดแบนกระป๋อมนะครับ ที่แบบแบนเป็นวันนะ จะเข้าให้ดูอ่ะ นี่นะครับ แบนแบบนี้นะ จะแจก ตอนแรกนะครับ ให้ทุกคน เข้ามาตรงนี้ นะครับ เอ้ยไม่ได้ว่ะ เข้ามาได้ C นะครับ แล้วก็ Windows ก็เลื่อนลงมา นี่ครับ อันนี้ปึ๊บ แล้วเจอสองอันนี้ แล้วแรกมันจะเป็นยังไงวะ อันนี้ นะครับ แล้วกดอันนี้ เจอเลย นะครับ สำหรับคนที่ไม่เห็นก็กดติ๊กตรงนี้ด้วยเห็นไหมก็เรียกไม่เห็น กดตรงวิวเข้ามาติ๊ก แล้วก็ลบออก ลองเข้าเกมใหม่ดู นี่ครับ เข้าเกมได้ปกติ แล้วก็จะแจกแบบพาร์ทด้วยนะ เซิร์ฟเพียงนะ 168 ปิดเกมนะครับ แล้วก็ ลบ อันนี้ไม่ต้องไปยุ่งมันนะ แค่นี้ครับ เปิด CE ติ๊ก นะครับ ประมาณนี้นะ บายละ บ๊ายบาย